เส้นทางหัวใจ ความรักในวัยเรียน มิกิ เด็กสาวที่เงียบขรึมและไม่ค่อยมีเพื่อน ใช้ชีวิตประจำวันในโรงเรียนโดยไม่สนใจเรื่องราวของคนรอบข้าง วันหนึ่ง เธอได้พบกับเร นักเรียนใหม่ที่ย้ายมาเข้าร่วมชั้นเรียนกลางเทอม เรเป็นเด็กหนุ่มที่มีความกระตือรือร้นและมีความสามารถในกีฬามิกิรู้สึกประหลาดใจเมื่อเรเริ่มเข้ามาคุยกับเธอและแสดงความสนใจในตัวเธอ มิตรภาพระหว่างมิกิและเรเริ่มต้นขึ้นจากการที่พวกเขาใช้เวลาร่วมกันในกิจกรรมหลังเลิกเรียน เรสอนมิกิเล่นกีฬาและมิกิช่วยเรในการทำการบ้าน ทั้งสองคนเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมิกิเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาอาจจะเป็นมากกว่ามิตรภาพธรรมดา มิกิเริ่มรู้สึกสับสนกับความรู้สึกที่เธอมีต่อเร เธอไม่แน่ใจว่าความรู้สึกนี้เป็นเพียงแค่ความชื่นชมในตัวเพื่อนหรือเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น ในขณะเดนีเยาวกัน เรก็เริ่มสังเกตเห็นว่ามิกิมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไป เขาเองก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองรู้สึกอย่างไร ทั้งสองคนต้องต่อสู้กับความรู้สึกที่สับสนและไม่แน่ใจว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป ในที่สุดเหตุการณ์บางอย่างทำให้มิกิและเรต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่แท้จริงของพวกเขา เรเปิดเผยว่าเขามีความรู้สึกพิเศษต่อมิกิ และมิกิเองก็สารภาพว่าเธอรู้สึกแบบเดียวกัน แต่การสารภาพนี้กลับทำให้พวกเขาต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ของพวกเขาต่อไป มิกิและเรตัดสินใจที่จะลองเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มากกว่ามิตรภาพแต่ความรักครั้งแรกนี้ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป พวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคมากมาย ทั้งความไม่แน่นอน ความหวาดกลัว และความเข้าใจผิด แต่ทุกครั้งที่พวกเขาผ่านพ้นไปได้ ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็แข็งแกร่งขึ้นและทำให้พวกเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ หลังจากผ่านการทดลองและความท้าทายมากมายมิกิและเรได้เรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่หวานซึ้ง แต่เป็นการยอมรับในตัวตนของอีกฝ่าย การสนับสนุนและเข้าใจกันในยามที่มีปัญหา ความรักของพวกเขากลายเป็นแรงผลักดันในการเติบโตและการเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีกว่าเดิม เรื่องนี้สอนให้เราเห็นถึงความหมายที่แท้จริงของความรัก ซึ่งไม่ได้มีเพียงแค่ความหวานซึ้งหรือความหลงใหลแต่ยังรวมถึงการยอมรับและเข้าใจในตัวตนของอีกฝ่าย การเติบโตไปพร้อมกัน และการสนับสนุนซึ่งกันและกันในยามที่ต้องเผชิญกับความท้าทายและปัญหา ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรา หากคุณชอบเนื้อหาและต้องการติดตามการอัปเดตล่าสุด อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรา ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการสนับสนุนและหวังว่าจะได้พบกันในคลิปถัดไป